ได้ละ ครับบรรยากาศบ้านต้นกล้ายามค่ำคืน หกโมงเย็นครับกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน รอคุณท็อปแล้วก็คุณโก้นะครับ ยุงยุงเยอะมากเลยครับ ซื้อซื้อปืนมาลบกัน
A few moments later.
พี่อัน
นี่ครับช่องโก้เองก็
โก้อีสานท่าเด็ก บ้านโคกไม่หมูนะครับ
เตรียมตัวมาให้ดีนะครับ กาฬสินธุ์นี้ไม่หมูนะครับ
ช่องอย่างไหนช่องอย่างไหน
ผู้ทันแล้ว
ผู้ทันเลย
โกอีสานผู้ทันเลย
ติดตามเขานะครับติดตามนะ นี่ครับ เอฟ ซี ครับ
ครับผม
เย็นโคตรขาว
ซื้อตำปลาปะ
คืออะไร
โอ้ไม่เคยเบิ่งในอันไม่เคยเบิ่งในอันว่าในอันต้องกินตำปลากับอีกหน่อยเลย
เห็นคนไหม
โอ้นี่ครับฝนตกครับ ฝนตกแล้วค่อยมาครับ
เดินเดินผ่าฝนไปเลย
มืดมากเลย
มืดไหม
อยู่ตรงนู้น
เดินหาคนเลย
เฮ้ยคุณท็อปคุณลีลาอะไรเนี่ยคุณ
ผมซักผ้าอยู่ครับ
คุณอาบน้ำใช่ไหมเนี่ย
ผมซักผ้าครับน้ำยังไม่อาบครับ
โอ้
บรรยากาศตอนฝนตกฝนลมครับฝนลมก็
ฝนตกฝนลมฝนลมมันตก
ลมก็มาครับ
ครับครับครับ
ไม่มีครับครับ
ครับผมก็ขอกลับไปเลยนะครับอันนี้ข่าวล่าสุดนะครับฝนตกนะครับตอนนี้น้ำจะขึ้นท่วมตุ่มม่องนะครับ รถมอเตอร์ไซค์สัญจรไม่ได้นะครับยกเว้นรถจักรยานเท่านั้น
จะเห็นได้ว่าด้านหลังถนนถูกน้ำท่วมขังเป็น ท่วมสูงนะครับรถเล็กไม่สามารถสัญจรได้รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้
ผู้อพยพครับ ฝนตกอย่างหนักครับตอนนี้
ไปไปไปต้นครับจบเลย
โอ้ เด็กไม่ควรดูเป็นอย่างอย่างครับเมื่อกี้ สิ่งไม่ดีนะครับอะไรไม่ดีแล้วก็ ว่ากันไปครับ
จบจบไปจบจบไปนี่ไอ้ซอสตัวหน้าไปเอาลงมา นั่งที่บ้านเรานะ โอ้ช่างท็อปไปไหนแล้ว ครับตกลง
ดูมึงกิน
ป้าป้าเก็บไป
เอาเอาเอา
เนี่ย
เป็นสิ่งเป็น
เก็บไปยัง
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีมาก
ไม่
เก็บใบมาใส่แกงหน่อไม้
ไปแล้วเว้ย
ไปไปใส่กัน
เป็นสิ่งสุดยอดมากครับ
โซนิกบ่
ตกลงได้เลยครับ
ที่โซนิกไปบ่กะ
ไปเลย
เอ้า
ซื้อของครับผม
กลับบ่ได้ว่าไปได้กลับบ่ได้อยู่
ไป
ซื้อซื้อของครับไปครับ
ซื้อของไป
ลุยครับ
ว่ากูไปบ่ฮอดวินัยที่ไหนเมื่อนแฮงไปเงินเช้าอยู่ ขอแก่คันนี้
นี่ครับเด็กตั้งใจเรียนครับเข้าแถวหลังหลังผมตลอดครับ โอ้โอ้ เมื่อฝนซาแล้วครับได้เวลา มาป่าเดียวดายออกล่าครับ
เอา ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายเดี๋ยวกูออกลามึงระวังตัวไว้
ครับบรรยากาศ บ้านพัฒนาแล้วใช่ไหมครับคุณเขาครับ
ใช่ครับ มานานแล้วนะครับ
ครับตอนนี้นะครับ กำลังไปซื้อของนะครับซึ่งไม่รู้ครับว่าได้อะไรกินครับ โอ้
พูดว่าแบบมาครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่โดกาซิตี้นะครับ
น้ำท่วมครับ
อยู่จังหวัดชัยภูมินะครับตอนนี้ ครับตลาดแม่สังทองนะครับ โอ้โหพ่อค้าแม่ค้าเยอะมากเลยครับ
ตอนนี้มาเช้าเกินครับ
ตอนนี้ประมาณเวลาตีห้าของประเทศไทยนะครับเนี่ย กำลังเช้ามืดครับ
ไปอีหัว
เราจะไปซื้ออะไรเนี่ยเรารีบอย่างไป
เดินเล่นตลาดกาฬสินธุ์เนี่ย
ครับช่างกล้องครับ
น้ำหน้าเล่น โกที
ไปครับผม ไป นี่ครับ กูอยากอายได้เนาะ
มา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 
บอยถึงไงไปแล้ว
โอ้เมื่อกี้เรื่องการเรียนรู้นะ
ลงมาสิครับคุณท็อปทำไร คุณท็อปลงมา
นี่เนื้อหมูนี่เนื้อหมู
เนื้อหมูเหรอครับเนื้อหมูไม่ไม่ใช่เขาเจ็บเลยเหรอ
โอ้ย
เนื้อหมูครับ
เนื้อวัว
เนื้อวัว
โลละร้อย
สี่สิบบาทใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ผมบอกเลยครับผมบอกเลยครับบอกเลยครับ
ครับซื้อเนี่ยหั่นนักยี่สิบบาทนะครับ
มูนี่จ้าเมิดจ้า
เอ้า
มันทับไปไหนวะ
โคตรโคตรไหนอันน่ะ
ครับอันนี้เนื้อสดนะครับ มันดิ้นครับมันดิ้น
กล้องครับกล้องสั่น
อ๋อ พี่กาจะเอาอะไรไปบ้างครับ
เรามีตะกล้องคนไหนครับ นี่ครับโจมหน้าตะกล้องครับ
เป็นเนื้อ
นี่ครับมีต้มเนื้อหรือเปล่า เอาหมดทุกอย่างครับ วันนี้มาอยู่ใน เชฟก้าครับ ครับร้อยสามสิบบาทเพียงเท่านั้นนะครับ
เรามาตลาดไอพีครับผักตอนนี้ก็ไม่เก็บหมดแล้วมั้งครับ
นี่ครับคนหลั่งไหลเข้ามาตลาดครับ ตอนนี้ก็ประมาณเวลาตีห้านะ
ประมาณเวลาตอนนี้ครับ
ผมครับ
เอาอยู่วะ
ลบไปเท่าไหร่ครับ
นี่นี่
ติดลบไปร้อยสามสิบ
น้องไหนว่าร้อยยี่
ยายเมาดิ
ยี่เหมาคือใครครับ คุณรู้จักไหมครับคุณท็อป ยี่เหมาคือใครครับ
ยายเมาไหม
ไม่รู้ครับ
บอลลูนค่ะมึงก็มามีพังเนาะ เดี๋ยว ผมบอก
A few moments later.
กลับมาแล้วครับ มาถึงบ้านช่างกล้า
กันงา
ครับ ช่างตัดผมดีที่สุดในบ้านโคนกทางครับ
พอมีหลังเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่ว่าบ้านเขามีหลายห้องเฉย
กินพวกว่าอมเดียว
นะตอนนี้ก็สถานการณ์ก็คือ
โนโน่อะเมื่อกี้น้ำโคกไป
กินน้ำเปล่าบ้างนะ เพราะว่าตอนนี้ช่องเรากำลัง
อยากกินน้ำพองครับอยากกินน้ำพองโอ้ตัดออกครับ ไอ้ยอย่างไงซี่โครงเดี๋ยว
เอออันนี้ต้ม
ต้ม แบบ มีเนื้อหอยอย่างวะเนาะ อันนี้ก็ต้มเลย ครับผม เข้าใจครับ
อยากให้มัน
เห็นยังไง
ใส่ไว้เอาใส่ซ่อนพร้อม
ต้นกล้าจัดการเลยเอาต้นกล้ามา
ใส่บ่
เกียร์ใส่รถ
มือหมักอยู่นะ
เค็ม
ใส่ไปรถ เกียร์
ๆอืมจะเค็มนะ
ครับไปไหนมาครับเมื่อกี้
ไปซื้อน้ำโค้ก ครับมาดูกันว่ามันจะระเบิดไหมครับ
เป็นไงบ้างครับ อาการไหนเขาฟังเสียงหน่อย มาแล้ว
ต้องหาอยู่เกลือดิ้งใส่
ทำไงครับผม
เป็นไรโค้ดครับตอนนี้ ไม่เคยลำบากกับดีดีให้เท่าเดี๋ยวรอก่อน
ทำไมครับ
แบบกูดิ
ใบประกรูดดิ
เอาไปทำงาน
อันนี้ ผักกะเพราขั้วนี้ครับ อันนี้ต้ม ฮ้อนมานี่
ฮ้อนครับ
ต้นกล้าเป็นลักหีบ
ตอนนี้ครับพี่ต้นกล้าเขากำลังจะ ก่อกองไฟนะครับ
หมอต้มกันไปหัน
แล้วอันนี้เอาไว้ต้มนะครับ อันนี้ก็ ไปย่าง
ขยี้ใบเลย
เนี่ยบ้างผมคุณท็อป ผมไม่พูดกับกล้องเลยนะ
อินโทรเวิร์ครับเป็นแฟนติดตามเพราะเขาอินโทรเวิร์ด
ยืนขวางประตูไปหน่อย
บรรยากาศ
เขาเน้นเข่าตัวเขาเน้นกระเพาะ
คำปม
มึงใหญ่มันกินอิ่มบ่มึงไปเอาเกียร์ใส่อีกกำนึงอะ ฮะ แมน
โอ้โหต้มเกียร์
ต้มเกียร์นะครับ
เกียร์ใส่อีกกำนึง
กล้าไปกูดิ
กิน
ครบจบเลยทีเดียว
ลุยครับ
ไอ้กะแก้วอยู่ไหน
โอ้ย
แก้ว
แก้วยุบขึ้นเหรอ
หาเบิ่งดู
แก้วยุบมองสั้นคุณเหรอแม่ล่างมาอยู่
มีสิวะ กินอย่างวะ
กินเนี้ยครับ
กดเหล็กครับทางวางอาหารไว้บนพื้นนะครับ
โอ้ นี่คือเนี้ยครับ เนี้ยของเรา เนี้ยงัวนะ
ต้องขอบคุณผู้จัดการนะครับ อมบ้านดุด
ครับบ้านอยู่สามแยกครับเลี้ยวขวาตรงไปนิดเดียวถึงครับ บ้านอยู่ขวามือ บ้านอยู่ข้างตู้กดน้ำ
เทเด้อเทน้ำเด้อ
โอเคครับ
เทมันครบทุกคนเด้อ
ครับผม
เทมันครบเลย
ไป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 
กำลังก่อไฟทำอาหารกันนะครับ
วันนี้ผมเป็นคนดังครับวันนี้
ถ้าใครอยากมาขอลายเซ็นหรือว่ามาถ่ายรูปกับผมก็ได้นะครับ ผมผมเป็นคนดังแล้วนะครับ
ผมดังแล้ว
ไม่เห็นครับบังแสง
วันนี้ผมมีตากล้องนะครับปกติ
นี่ครับ
ต้องอยู่เบื้องหลังครับ
เนื้อย่างครับ
ช่องตัวเองนี่ผมอยู่เบื้องหลัง
นี่เนื้อย่างนี่ครับพี่ท็อปครับ อุ้ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ อู้ว้าว <laughs> ว้าว ครับเสร็จยังครับจังโก้
ใช่ครับเก็บสาย ครับ ตอนนี้ถึงตอนไหนแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ เดี๋ยว
รอแดก
ต้มเปื่อยครับ
อะอะไรนะครับผม อะไรนะครับคุณต้องการพูดว่าอะไรนะครับ
รอกินครับ
อ๋อรอกินใช่ไหมครับนี่ทำอะไรครับผม
น้ำจิ้มแจ่วครับ
เจียว
ขมครับ
เจียวขมใช่ไหมครับ ซอยหอมผักชีนะครับ
เจนครับเจนครับคุณ เฮ็ดเจ้าคมดิ
เจียวขม
นะครับตอนนี้ครับ
ได้กินก้อนย่างนะล่ะ
โอ้ตอนนี้ครับต้มปอดต้มเครื่องในเรียบร้อยแล้วครับ
หอมแดงไปไหน
น้ำมันร้อน
ไม่ใช่เลย
นะครับคุณทับทิม
ทับทิมเฮีย
อ๋ออะไรนะครับ
ทับทิมอะไรครับ
อ๋อ คุณอิดนะครับคุณอิด รู้ไหมครับมันตัดต่อยาก
ไม่ใช่เสียงข้าวหมูที่ตอง
เป็นไงบ้างครับทางนี้คุณโอม
ติดแล้วครับ คนดังติดแล้ว
ดังไหมครับ
ดังไฟครับ
ป้าผัดผักบุ้ง
นี่มีผักบุ้งนะครับผัดผักบุ้งกินดีกว่านะ นี่ครับก้อยนะครับอะไร
ไก่เหี้ยเนี่ยย่าง
เนี่ยย่างครับ ซื้อเนี่ยสี่ซื้อเนี่ยมาสี่สิบบาทนะครับ ได้กินเนี่ยย่างเลย เนี่ยครับ เนี่ยครับโอ้โห ว้าวเลยครับ ลองค่อยๆทำนะครับลองเตามันลุกลงนะ
อยู่กับรายรายการครัวนายการครับอันนี้ชิ้นใหญ่เกินครับ
ที่ใหญ่ครับทุบออกเลยระวังนะมันจะกระเด็น
คนงามจังน้องเทียบกันแล้วห่างอายสุดซอย น้องทำงานสูงแถมงามจนย่อยสมดาวสูงลอยอยู่ไกล
อ้าวสวยครับ ไปแล้วครับ กินน้ำไหมครับ กินน้ำไหม
โรนลโดครับ
ฮะ
โรนลโดครับ
ไปแล้วเราน้ำให้กินครับ
แรกหอมหัวใจยังชื่อ
ในแก้วแก้วคุณโอม
ลมลมแรงแรง พอมีเพียงหายใจคำคืน
นี่ครับ กินน้ำกันครับ
โรนลโดครับโรนลโด คนนี้เป็นเมสซี่ครับ แก้วเดียวพอครับ
หูเสียงอะไรครับ อืม
เอ่ออร่อยครับ
Who are you? Message.
สดชื่นนะครับ ได้กินน้ำโค้กเย็นๆ กับบรรยากาศฝนตกลินๆ ใช่ครับคุณท็อปบรรยากาศฝนตกลินๆ หัวใจของเรา
หลับตาฝันอายจังได้กอดยามคิดฮอดได้แต่ลอยมอง เลยวาสนาได้เป็นเจ้าของดาวนั้น
ไม่รู้เอาผมต้มมันนะ ยังยัง
อย่างอย่างในก่อน
อืมค่อยอุ่นก็ได้ เนื้อต้มแม่งหลายมึงบอกมาใส่หลายๆว่ะ
หมอมันเอาไป
มึงเน้นต้มสิเน้นต้มน้ำสิ
ต้มมันเป็นเนี่ย
เมียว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 เนี่ยเข้าครัว เดี๋ยวครับถึงขั้นตอนที่เท่าไหร่แล้วครับ
ต้มครับ
โอ้บรรยากาศแบบบ้าน บ้านแบบเรียว
หลับตาฝันไอ้ยังจำไม่ ก่อน ยังคิดหอดได้แต่ น้อยมอง ไรวาสนาได้เป็นเจ้าของ
ๆนี่ครับ เชฟท็อปนะครับ เมียป้อครับ
เดี๋ยวมีน้ำมานะ
เมียป้อครับเมียป้อ อร่อยไหมครับเนี่ย
ยังไม่ได้กินครับ
ว่าได้เกิดมา เพื่อ เขาเลยอยู่ไฟของ
เชฟกาเป็นไงบ้างครับ
กำลังฟังดนตรีสด
เรียกว่าเฮ้ยนี่กูลองได้
ๆเราตอนนี้เราก็ กำลังทำการตักไข่มันออกนะครับ
นี่ครับ
ไขมันครับ
ไข่
อันนี้สูตรใครครับเนี่ย
สูตรต้นกล้า
ชาแนล ต้นกล้ากันงา
ชิมชิมดิ
เราชิมครั้งเดียวเลยไว้ใจ เฮ้ย อูเพี้ย
นี่ครับผม
ต้มผมหรือว่าต้มสุกนะมันเห็นเลย
ต้มผม
นี่ครับ
ใช่ดีปะใช่เพียปะ
ใช่เหรอ
โอเคโอเค
เชฟท็อปอีเฮด
ดูครับ ดูได้ โห คนไม่กินขมเนาะแต่มันอร่อยแหละ อร่อยอร่อยอร่อย
โอ้เด็กกรุงเทพเลย
เออคนกรุงเทพโอ้ยคนในเมืองอ่ะ
ครับ
เอ้ยมึงกินผมได้เลยเว้ย
โอกาสได้ใกล้ชิดกัน
ดนตรีสดครับตอนนี้
เอาไหมเนี่ย เดี๋ยวซื้อมาดิ
เอาละวะครับ เอาละ
อืมพร้อมกับความใหม่ มึงมาจากไหน
มันนั่งอยู่นี่ไง
นั่งหยัง
สะอาดอยู่แล้ว เชื่อใจรู้ครัวต้นกล้าเนาะ ยิงเขาห่วมลงกันเลยดิ
นี่
พักก่อน เนี่ยมันเต็งตึงอยู่
อุ้ม
เอาเอาซ่อนไว้ข้างล่าง ตกขึ้นซะละ
เนี่ยกูย่านอยู่โอ้ โอ้
โอ้โห นี่ครับ ทีมคนแรกครับ จ้องมอง
มึงก็บ่หันเนี่ยมันเนี่ยเนาะ โอ้มาเนื้อบ่กิน
โอ้บอก กูจะกินยังไง กินไม่ได้ เคี้ยวกูยังไม่ได้ เลี้ยวเนาะ นี่ครับ กำลังปรุงครับ อันนี้บวบนี่มันอยู่ในตระกูลเดียวกับซูชินี่นะครับเพราะฉะนั้นกินได้แน่นอนครับ
A few moments later.
นี่ครับเนื้อยังไม่เปิดนะครับตอนนี้ผมกำลังทำซูชินี่นะครับเอ๊ะบวบนะครับเอาไปเซียนะครับใส่เกลือ <coughs> พริกไทยนะครับแล้วก็เซียให้มันหอมนะครับสูตร น้ำแมทธิวนั่นเองนะครับ แต่นี่เป็นเกลือไทยครับแล้วก็พริกไทยตำบอ นี่ครับเชฟท็อปครับ
มีทอดจังเลยทอดลูกสาว
บึ้มเด็ดเด็ดไปกันกูเฮ็ดกิน
โอ้ทอดยังเหมือนงานนี่
ยายที่หวดเขา แมวอยู่แม่ไปนอก
เอาเลย
แต่หน่วยลุกแล้วบ่ไปหาแก้ว่ามันที่เขา มันเลยบ่เสา
นะครับเล่นเกมครับเล่นเปียสหน่อย
สกอร์ไหนแล้วครับโก้มึงคือไปยิงหนึ่งศูนย์ให้นับ
คอยน้ำด้วย
เอายังไงครับ
โอ้ นี่ผมกลางครับผมกลาง
ได้ปอกแขนเลย
ครับผมกลางรสจัดน้ำข้นขมกลางครับผม
เล่นแบบทุกคนอะช่องเขาอะ
อืมทั้งในอ่านทั้งมาหมด
มาจากไหนครับ
ไม่ใช่ไหน
เมนูอะไรครับเนี่ย
ข้าวใบหม่อนครับ
กินได้ไหมครับเนี่ย
อร่อยอยู่ครับ
เจ้าเจ้าไปหาติดต่อกันแล้วก็กิน
ตอนนี้ก็สองทุ่มแล้วครับยังไม่ได้กินเลยครับ มาแต่หกโมงครับ สองชั่วโมง
มาจะสี่โมงแรงอ่ะ
อันนี้ก็คือบ้านเขานอนกันหมดแล้วครับเหลือแต่บ้านเรา
บ้านอื่นอาบน้ำนอนครับบ้านนี้
ผมผม
ยัง
อาบน้ำกินข้าว
ยังไม่กินข้าวเลยครับ กินเลยกินเลย
ลองลอง
มีรสดี อืมกรอบเต็มคำน้ำมันเต็มคอ แม่งเลี่ยนกัน
วันฝักหลาบวะ
โอ้โห
หันเดเทีย
เขานอนอยู่จะดุ้งตื่นนะเสียงอันนี้นะ
แต่ว่าบ้านหลังนี้อย่างกัน
เรียมต่ำก่อนย้ำหนีปะ
จะตักผักไป
ได้ เอาต้มไหมมาอุ่น
ต้ม ต้มแล้วบ่มือนี่
ตักผักไป
ที่ที่แบบใดใส่เทียบปะ
ใส่ด้วย
กูเพียดเดีย
ไปเลยไปเลย
เอามาหั่นใช่ไหม
อย่าเฮียเด้อ
โคตรแรง
มารีวิวอาหารครับ
อย่าเพิ่งครับรอทุกคนก่อนครับ
ไม่รีวิวเฉย
เออใจเย็นดิ เอาให้ชี้คำนึงเหรอ
บอกรีวิวไง มามีอย่างบ้าง
อ๋อรีวิวรีวิว
เนี่ยครับไอ้
เลี้ยงวัวครับ
ย่างเนื้องัวครับกับแจ่วเพี้ยขมๆครับแซ่บ
ที่ไม่มีข้าวคั่วครับรอใส่ตอนจบนะครับ
ๆใส่แล้ว
แล้วก็นี่ครับ
ย่างหมกบวบ
ที่จริงมันเรียกย่างไม่ได้นะครับเขาเรียกว่าบักบวบเซียนะครับใส่
เนี่ยก็
เกลือพริกไทย
บวบเสีย
เอาเปิดเปิดแฟลช
อ๋อเขาเอิ้นเซียเนาะ
รีวิวเมนู
คือจังอันขนมดอกบัวนะ
เขาปักเลยอะไร
นี่ครับขี้เพียนะครับเขาเรียกคนกินขี้ครับ
ไส้อ่อนครับ
นี่ครับ ท็อปสามน้ำนะครับแต่ยาเขา
โอ้คุณท็อปผิดจังครับ
ท็อปสามน้ำนะ
ต้องตำน้ำน้ำสามไม่
ไม่รอดไปมาพูดอ่ะ
เอาพี่ไม่ไม่ไม่ต้มก่อนเหรอเพีย
ก็ต้มใส่น้ำดิมันต้มอยู่หรอรอน้ำเดือดก่อน
ได้กินเลยหยาบไปหยาบ
เอ้ยเอาเอาต้มใส่เลย
เออเนี่ยต้
ต้มใส่นี่เลย
ใส่
เอามึงเอาใส่เลยก็ได้
ใส่นี่เลย
เออ
อย่างเด้อมีอย่าง
มีอย่างบ่
กินกินกิน
มึงใส่
มึงกินเดี๋ยว
มึงอยากหอมมือ
กินมาละกูเคยกิน
มันแซ่บดิ
ได้ใส่ลาบไปกิน
มึงอยากหอมมือ
กูเคยกินดิบมันดิ
แม่น
อย่าพวกอย่าพวกกูพวกมึงนะครับตอนนี้สถานการณ์เริ่มเตียงเตียง
ตั้งแต่อิดแล้วครับคุณอิดเขาหลุดบ่อยมากครับ
อีไอ้มีน้อยอี
ก็หอมแดงไม่กินดีกว่า
อีไอ้มีน้อยเฮ็ดเอาไปล้างไหม
ไอ้แม่อิด กุยกด
เอาไปปอกหอมแดงเลย
ใส่
น้ำข้างนอกเลยนะน้ำในเบียร์เลย
งานบ่เดือดจักเสีย
เออแกะแรงจัด
สุดครับ รอมาแสนนาน
แม่
เฮ้ยยัง
ปรุงมัน
มันไม่ได้ปรุงเด้ นี่ครับสูตรเซียนท็อปครับ แล้วแต่สูตรครับ
น้ำปลา
มันจะเค็มไหมครับพี่
ถึงเค็มก็เต็มใจครับนี่
เบา
ท็อปชอบเค็มครับ
เพราะว่าโอมเคยกินมาแล้ว
พริกเลยป่ะ
ย่างกินทอดจะเรียนไปแล้ว ถั่วครับ
ถั่วต้ม
ถั่วคั่ว
สูตรเชฟท็อปครับไม่มีคำว่าไม่อร่อยครับ
กินปะ ผงนัวดิ
โอ้ เคล็ดลับความอร่อยนะครับทุกคน
เขียนครับ
แต่ละถ้วยอร่อยไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าผงนัวไม่เท่ากัน
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
เจ้าขวดเนาะ เจ้าขวดบ่ไปดูเนาะ
ใช่ด้วย
เจ้าขวดดิอีก
หมดแล้วซ้ำๆไม่ต้องใส่
หม้อเคยอะต้ม
อืมไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
บอกยอม
เลยแต่สูตรเลยแต่สูตร
ใส่ออมครับกลายเป็นต้มบกออม
ไม่นี่กลายเป็น
กลายเป็นน้ำจิ้ม
เทแม่งบนรถ
เป็นน้ำจิ้มเลยไอ้เหี้ย
ทางไม่เอาใช้รถ
เดี๋ยวมาเรื่องไหนวะยัง
เดี๋ยวให้เพื่อนใช้
ส้มน้ำเกลือเพื่อนอะ
โอ้หอมเน่า
อย่าลืมนะ
หอมเน่าไอ้เหี้ย
มาขุมบ่
มา
มาขุมบ่
อืม
จะฉลาดได้
พอละ ขอได้ไหมโป๊ะโป๊ะ
บ่จริง
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
อันนี้บ่ค่อยผมนะ ลองชิมบ่
โป๊ะโป๊ะโป๊ะอู้อู้
แต่โอ้เดี๋ยววะ
บัว บัวยังวะ
เครื่องเคียงหลายใช่ปะ
เนี่ย แกเลี่ยน
แกเลี่ยนสามอย่างเนี่ยไอ้เหี้ย
หอม
หอมไม่ดี รอครับรอต้มครับต้นกล้า เตรียมสถานที่รอแล้วครับ
อยู่โคแล้วนะ
หมดไป
เกี่ยวยังไงวะ
หมดแล้ว
ต้มกินครับที่อันดิโก้
หา
นี่อะไรครับ
คุมมันล
คนก่อนดีกว่า
ก็บวกบวกอะ
ำเยอะเด้อ
ลองชิม น้ำปลาข้างล่าง
น้ำมันคู่หลายเหรอ
ไม่รู้ว่ะ
เนี่ย
น้ำปลาข้างล่างทุกวันอ่ะ
นี่นี่ว่าน้ำมันไหล
บ่วงปรุง
แค่น้อยเดี๋ยวนึง
งง
มันคนเนี่ยกูคนไป
คนแล้วใช่ไหม
นี่ครับโปรตีน
ไปเลย โอ้เชิ
อันนี้แกเลี่ยนไหมเลี่ยน
นี่แหละความอร่อย
โคตรจาง
นัวนัวนัว
โอ้ยยายตัวมันต้องยากดอกยาย
โอ้เหี้ย
นี่ครับ
แม่งกูบังกล้องเลยเลย
โฟกัสไปหน่อย
บัว
มันบ่ฮ้อนแล้วล่ะ
<laughs>
นี่เรื่อง
ตามด้วยหอมครับ
ต้มกลาง
ตามเพื่อนครับ มื้อนี้มื้อเดียว
น้ำมันขาด
อืมเป็นของกูแล้ว
วันนี้แฮตทริกได้ไหม
มีแต่เชียง
ซูชินี่ไทยครับ
เขาเอี้ยมกันบ่
มันเป็นมันหลีหน้าบวก
ไปมากันเลี้ยง
ถ้าเขากินเสร็จ
เอาเรื่อง
สุดน้ำ
หมกแลนจำบ่รู้นี่
ฮะ
หมกแลน
อ๋อ
น้ำเจ้
มันจิ้มลูกอะหมกแว้น
เคยกินบ่
ไม่กินตลับเลย
หมกแลนกับพ่อแล้วบ้านผู้ใดเนี่ย
แรงครับ
ถูกกฎหมายไป
เอาไว้ถุงก็ได้
นักกินกันนักกินตรงนี้
ตรงนี้
มันกันเอาเข้า
ที่นี่
เขามีคนนะ
หรอ
จะมาขมมาขม
มาขม
คมแบบคมๆเลยอ่ะ
อำล
ใช่ปะ
ำแซ่บ
ไหนวะ
เข้าจุกปันกันเอาเด้อกัน
อ่าแซ่บกว่านี้อยู่จาง
จาง
อืม
น้องพร้อมไปเยอะน้องพร้อมน้องพร้อม
อันเขาเย็นข้างหลังบักข้าวน่ะบ่ได้อุ่นหมด
จางเขารสชาติ
เขาบอกน้ำพร้อมมาใส่
อันนี้อย่างนี้น้องอย่าง
อันนี้ข้าวอันนี้
วิญญาณเมื่อกี้ผมอ่ะเลือก
อันนี้อย่างไรหนาวัน
จัดตัดคลิปแล้วครับผมทุกคน